สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ห้ากันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สิบขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าสามสิบเรื่องโกกะสุนขะลุทธกะเริ่มตั้งแต่สัทธาตัสสะวจนังสุตวาภิกขุอโรคัง เป็นต้นไปสัทธาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้ววจนังซึ่งคำ ตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขุดูก่อนภิกษุ สีลังอันว่าศีลตวะของเธออโรคังเป็นคุณชาติไม่มีโรคโหติย่อมเป็น หรืออโรคังแปลว่าเป็นคุณชาติ มีโรคหาไม่ได้สมณะภาโวอันว่าความเป็นแห่งสมณะ เตของเธออัตถิมีอยู่ โสอุปาสโกอันว่าอุบาสกนั้น ปะทุสิตวาปะทุสร้ายแล้ว ปุคลัสสะต่อบุคคลอัปปทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วปัตโตถึงแล้ววินาสังซึ่งความพินาศจะอหนึ่งโสอุปาสโกอันว่าอุบาสกนั้นปะทุสิตวาปะทุสร้ายแล้วปุคลัสสะต่อบุคคล อัปปทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วปัตโตถึงแล้ววินาสังซึ่งความพินาศอิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียว เกวลังอย่างเดียวนะหาไม่ได้โสปาสโกนว่าอุบาสกนั้นปะทุติตวา ปะทุสร้ายแล้วปุคลานังต่อบุคคลทั้งหลายอัปปทุฏฐานังผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วปัตโตถึงแล้ววินาสังซึ่งความพินาศ เอวะนั่นเทียวอตีเตปิแม้ในการอันเป็นไปล่วงแล้ว อิติดังนี้ปกาเสนโต เมื่อทรงประกาศตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นอาหาริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไปล่วงแล้วว่ากิระได้ยินว่าอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้ว เวชโชอันว่าหมอเอโกคนหนึ่งวิจริตวาเที่ยวไปแล้วคามังสู่บ้านเวชกรรมมัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่เวชกรรมอะละพิตวาไม่ได้แล้วกรรมังซึ่งกรรมกินจิอะไรอะไร นิกามิตวา ออกไปแล้วชาตัดชัดโต ผู้อันความหิวแผดเผาแล้วนิกามิตวาออกไปแล้วทิศวาเห็นแล้วกุมารเก ซึ่งเด็กทั้งหลายสัมภะภูเลผู้มากพร้อมกีลันเตผู้เล่นอยู่ คามทวาเร ใกล้ประตูแห่งบ้านจินเตตวาคิดแล้วว่าอาหังอันว่าเรา สัพเปนะยังงูดังสาเปตวา ให้กัดแล้วอิเมกุมารเกซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านี้ ติกิจิตวาเยียวยาแล้ว ละพิสามิจักได้อาหารังซึ่งอาหารอิติดังนี้ทัสเสตวาแสดงแล้วสัปปัง ซึ่งงู นิปันนัง ตัวนอนแล้วเนริตวานำออกแล้วสีสังซึ่งศีสะ รุกขพิเล ในโพรงแห่งต้นไม้เอกัสมิงโพรงหนึ่งอาหะกล่าวแล้วว่ากุมารกาแน่เด็กทั้งหลายอัมโพผู้เจริญ เอโสสัตโต อ่านว่าสัตว์นั่นสาริกะโปตโกเป็นนกสาลิกาผู้ลูกน้อยโหติย่อมเป็นตุมเห็นว่าเจ้าทั้งหลายคันอัฐะจงจับนางสาริกะโปตกังซึ่งนกสาลิกาผู้ลูกน้อยนั้นอิติดังนี้ อัฐะครั้งนั้นกุมารโก อันว่าเด็กเอโกคนหนึ่งข้าเอตวาจับแล้วสับปังซึ่งงูคีวายังที่คอทันละหัง มั่น เนียริตวานามออกแล้วยัตวารู้แล้วตัสสะสัปปะภาวังซึ่งความที่แห่งสัตว์นั้นเป็นงู วิระวันโตร้องอยู่ ขีปิโยนไปแล้วมัทธเกบนกระหม่อมเวชสะของหมอ ทิตสะผู้ยืนแล้วอวิทูเรในที่อันไม่ไกล สัปโปอันว่างูปริกิปิตวา รวบรัดแล้วขันทัตถิกังซึ่งกระดูกแห่งคอ เวชสะของหมอ ดังสิตวากัดแล้วทละหังมั่นเวชชังยังหมอปาเปสิให้ถึงแล้วชีวิตักขยังซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิตตัถะฐาเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียว เอวังเมสะตัดบทเป็นเอวังบวกเอโสนะครับเอโสโกโก อ่านว่านายพรานผู้เลี้ยงซึ่งสุนัขชื่อว่าโกกะนั่นปะทุสิตวาปะทุสร้ายแล้วอัปปทุทัสสะ ต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วปัตโตถึงแล้ววินาสังซึ่งความพินาศเอวะนั่นเทียวปุเพปิแม้ในการก่อนเอวังด้วยประการฉนี้อิติดังนี้นี่คือศัพท์ว่า นายพรานผู้เลี้ยงซึ่งสุนัขชื่อว่าโกกะนะครับสุนัขะลุทธโกโกโกสัทธาอันว่าพระศาสดา อาหาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอิมังอตีตังซึ่งเรื่องอันเป็นไป ล่วงแล้วนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่าโยปุคโลอันว่าบุคคลใด ทุสติย่อมประทุษร้ายนรัสสะต่อนระอาปทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วสุทธัสสะผู้หมดจดแล้วโปสัสสะผู้อันบุคคลพึงเลี้ยงดูอนังคณสะผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินปาปังอันว่าบาปปัจเจติ ย่อมกลับมาตังปุคลังเอวะสู่บุคคลนั้นนั่นเทียวพาลัง ผู้เป็นพาลระโชอิวะวะตัวนี้คืออิวะนะครับเพียงดังอันว่าธุลีสุคุโมอันละเอียดขิตโต อันอันบุคคลซัดไปแล้วปฏิวาตังสู่ที่ทวนแก่ลมปัจเจนโตกลับมาอยู่ตังปุคลังสู่บุคคลนั้นอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าอัปปทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วอัตโนวาต่อตนหรือสัพพสัตตานังวาหรือว่าต่อสัตว์ทั้งปวงทั้งหลายอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่าอัปปทุทัสสะอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าสัตตัสสะ ต่อสัตว์อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่านรัสสะอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าอปรัชติย่อมผิดอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าทุสติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่านิระปราทัสสะเอวะผู้มีความผิดออกแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าสุทัสสะอิติดังนี้สัตตาธิวจนังเอวะอันว่าคำอิทังปิวจนังอันว่าคำแม้นี้ว่าโปสัสสะอิติดังนี้สัตตาธิวจนังเอวะเป็นชื่อของสัตว์อปเรนาการเรนะโดยอาการอื่นอีกเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็นอัตโถอันว่าอาจว่านิกิเลสัสสะผู้มีกิเลสออกแล้วอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอนังคนัสสะอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าปฏิเอติย่อมกลับมาอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าปัจเจติอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าระโช อันว่าทุลีสุคุโม อันละเอียดเอเกนะปุริเสนะปฏิวาเตทิตังปริหริตุกามตายะขิตโตอันอันบุรุษคนหนึ่งซัดไปแล้วเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ใคร่เพื่ออันประหารซึ่งบุคคลผู้ยืนแล้วในที่ทวนลมปัจเจติย่อมกลับมาปุริสังสู่บุรุษตังเอวะนั้นนั่นเทียวปัจเจติคือว่าปตติย่อมตกไปอุปริในเบื้องบนตัสสะปุริสสะเอวะแห่งบุรุษนั้นนั่นเทียวยะถาฉันใด โยปุคโลอ่านว่าบุคคลใดทะทันโตให้อยู่ปหารานิซึ่งการประหารทั้งหลายปานิปหาราทีนี้มีการประหารด้วยฝ่ามือเป็นต้นปะทุสติชื่อว่าย่อมประทุษร้าย ตัวนี้ที่แปลว่าชื่อว่าเพราะมีอันตะปัจจัยอยู่ข้างหน้านะครับปุริสัสสะต่อบุรุษอัปปทุทัสสะผู้ไม่ประทุษร้ายแล้วตังปาปังอันว่าบาปนั้นวิปัจจมานังอันเผ็ดผลอยู่ทิฏเถธรรมเม ว่าในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วหรือว่าหรือว่าสัมปราเยนิรยาทีสุในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้นในภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้าพร้อมอีติว่าทิฏเถธรรมเมวาในธรรมอันสัตว์เห็นแล้วเทียวหรือ ว่าหรือว่าสัมปราเยนิรยาทีสุในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้นในภพเป็นที่ไปในเบื้องหน้าพร้อมปัจเจติชื่อว่าย่อมกลับมาตังปุคลังเอวะสู่บุคคลนั้นนั่นเทียวพาลังผู้เป็นพาลวิปากะทุกขวเสนะด้วยสามารถแห่งทุกข์อันเป็นวิบากเอวังเอวะฉันนั้นนั่นเทียวอิติดังนี้ปะทัสสะแห่งบทว่าปฏิวาตังอิติดังนี้ปัจเจติตัวนี้ที่แปลว่าชื่อว่าเพราะมีศัพท์ที่เป็นมานะปัจจัยตัวนี้อยู่ข้างหน้านะครับตรงปฏิวาตังตรงนี้อิติตัวนี้ให้แปลว่าดังนี้เป็นต้นนะครับสัมพันธ์ว่าอาทยัตถะครับก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนทุกท่านเทอญ